ของงานเพลงจุ๊บแบบเท่ๆยืนมือแม่นเขายืนเมาแม่นอาย และงานเพลงทักษะก็แม่นขอเรายิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮอตโก้โจยมนินทร์
มาแล้วมาแล้ว เสียงเสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน คุณว่า
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ เอฟ ซี น้องอิงนะครับ วันนี้นะครับ ก็ นำข่าวข่าว น้องอิง มารับชมนะครับ วันนี้น้องอิงและครอบครัวนะครับ ก็ได้โพสต์ เพื่อที่จะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคเหนือนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ยินดีร่วมยินดีนะครับ เพราะว่าน้อง ก็เป็นคนที่มีจิตใจ เมตตา นะครับ ต่อผู้ที่ ไม่มีตัวเองมี ก็ นึกถึงตอนที่ตัวเองไม่มีนะครับ ตอนตัวเองมีก็ช่วยเหลือ แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ตอนอยู่ ไม่ว่าจะที่ไหนนะครับ น้องก็ช่วยเหลือมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะครั้งนี้ก็ น่าจะ น้องก็อยากช่วยนะครับ เพราะเป็น เรื่องที่ ดีนะครับ ได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็น้องได้โพสต์ ว่าจะได้บริจาค ที่ไหนมั่งนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ น่ายินดีและน่าชื่นชมนะครับ ในยามที่เพราะว่าผมว่า เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะในที่ภาคเหนือนะครับ ก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอิง ของสาวน้อย ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ย่อมมีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับ ที่น้อง ได้ คิดอยากจะช่วยนะครับ ช่วยบริจาค ข้าวของเงินทองนะครับ ไป ช่วยเหลือ เพราะตอนนี้ สถานการณ์น้ำท่วมก็ ยังไม่ลดนะครับ ก็ยัง มี ทั้ง หน่วยราชการแล้วก็ หน่วย ไอ ปอเต็กตึง หรือหน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับก็ได้ไปช่วย ไอ้บรรดาที่ ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ก็ประเทศไทยของเรามันเป็นเรื่อง ภัยธรรมชาตินะครับก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนะครับ แต่น้องอิงก็ได้คิดอยากจะช่วยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับน้องได้ เงินได้มาลัยมา ก็ อยากจะช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ก็น้องก็เป็นคนช่วยเหลือมาตลอดนะครับก็ เราแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ร่วมยินดีนะครับ นะครับ หรือใครมีทุนทรัพย์ ที่จะช่วยบริจาคก็ไปบริจาคได้นะครับ ตาม มูลนิธิต่างๆนะครับ หรือทางราชการ หน่วยราชการที่ รับบริจาคนะครับ นะครับเพื่อไปช่วยเหลือ พี่น้อง ทางภาคเหนือนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็ได้ช่วยกัน นะครับ ไอ้ เล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นสินน้ำใจนะครับเพราะตอนนี้ฝนก็ ยังมาตลอดนะครับ ก็ยังไม่ หายพายุก็ยังอยู่นะครับ ก็โดน ตกแต่ละวันแต่ละวันน้ำเยอะนะครับตกนานด้วยนะครับ ก็ ฝนฟ้าอากาศ แฟนคลับ เอฟ ซี ไม่ว่าจะอยู่ที่ภาคไหนนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะเจอ อะไรบ้างนะครับ บางท่านก็เจอ ลมพายุลมกันโชคนะครับ ถ้าไม่เจอน้ำท่วมก็เจอลมหรือฝนตกแรงอย่างเงี้ย ก็ โดนน้ำฝนก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในภาคไหนนะครับ ที่มาชมคลิปก็ให้รักษาสุขภาพกัน ทุกๆคนนะครับเราก็ร่วมยินดีไม่ว่าใครนะครับ ที่อยากจะช่วย ก็เราร่วมยินดีหมดเลยนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหมดนะครับ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับ ก็ ถ้ามีทุนทรัพย์ที่จะช่วยก็ไปช่วยร่วมบริจาคกันได้นะครับทางไหนก็ได้นะครับหรือจะร่วมกับน้องอิงก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ถือว่าช่วย นะครับ หรือเรามาช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์โพสต์ที่น้องอิงโพสต์ หรือช่วยดูคลิปที่น้องอิง ไอ้ทำคลิปขึ้นมานะครับ แล้วก็ น้องก็จะ นำรายได้ส่วนหนึ่ง ที่ ไอ้จาก งานต่างๆ หรือจากคลิปต่างๆนะครับ ได้รายได้มาน้องก็จะเอาเงิน ส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็เหมือนที่น้องเคยทำนะครับ ไอ้ ตุ๊กตานะครับ เพื่อไปบริจาคคนพิการนะครับ หรือคน ด้อยโอกาสอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ เอฟ ซี น้องอิงนะครับ ก็ทิ้งท้ายก็ฝากเพลงของน้องอิง นะครับ ให้รับชมกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้ยบนเดินหอมยามบนตกน้ำพื้นดอกนี้ยังเตือนกันที่ตื่นดาวหักให้น้อง บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวลงมารอบ่รู้ตัวน้องบ่น้ำผู้ตัวตะละลอละลอละลอเดี๋ยวก็พอสู้จะต้องไปแสนน้องนี่เลยขอแค่ยังมาแผนเป็นรอดที่มา เชื่อบ่ได้สายสายย้อนภาวะจาตั้งแต่น้ำรักมาก็บอกสัญญาให้เฮาคืน เสียงดัง ดังดังสารวะดังที่มาลงผู้ฟังคนดิ่งสนั่นเสียงผู้ต้องที่มาลงผู้ฟังคนดิ่งสนั่นทุกอย่างไปแต่อยู่ห่างก็อย่าสักใจเพื่อใจใจตั้งใจเจ็บหลายหลายหลายดีได้บอกเรื่องหนูก็บอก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 ให้นั่งเศร้าห่วงหา เป็นฟังไปแสงเป็นหาทั้งสองเป็นฟ้าอย่าผูกหัวใจใส่คนไปลอยไปน้ำลอยแต่ละลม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 ที่ผ่านมาลมลมแต่ละลอยลอยไปบอกว่าใจใหญ่ สายทั้งลอยก็ตกลุกอารมณ์มาสองเจอ โอ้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  ใจก็จะโดน เจ็บที่ยอดใจตามหัวใจ ใจเลือดบ่อีบ่ควร ลงไปหัวใจไหนนะ มาทางกันตัวแดง ก็เห็นแฟนของน้องคนเก่าที่เงาหักเขามันหวนที่เงาหักเขามันหวนใจมันหวนไปเรื่อยไปลงใจเยอะๆที่ขอบลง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 อยู่หอนไม่ตัวเสียงอย่าต้องเสียงหัวใจของน้องถูกที่หัวลงไปใส่ขวดให้พี่หัวใจใจหัวหัวใจชายมัน น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ อาเพียงจังหวะนี้เราจะ